ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกันครับช่องของอ้ายวิทย์พี่หญิงแล้วนะครับ ผมสารานารูนะครับแล้วก็สารานาธรรมนะครับ ผมมื้อนี้นะครับ ผมสิมาบอกนะครับ ผมวิธีการเฮ็ดขนมอีกนะครับ ผมมื้อนี้ไข่นกกระทาแต่ว่าสูตรใหม่ก็คือจะเคลือบน้ำตาลนะครับ ผมเคลือบน้ำตาลเคลือบแบบใดนะครับ ผมก็คือนะครับ การเฮ็ดต่อไปนี้ก็คือนะครับ ผมอ่าต้องใส่นะครับ ผมก็คือมันมันนี่ต้องเป็นมันอ่าแครอทนะครับ ผมมันจะได้สีเหลืองนำเวลาเราไปเคลือบมันจะได้สวยงามนะครับ ผมพี่น้องนะครับ อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ผมจะเริ่มนะครับ ผมว่าส่วนผสมมีอย่างแน่นะครับ ผมเอาเฮามาติดตามกันเลยครับพี่น้องเดี๋ยวจักพักหนึงเฮาจะทำการส่วนผสมให้พี่น้องเบิ่งว่าใส่อย่างแน่แตกต่างกันบ่คือกันกับไข่เฮ็ดอ่าเฮ็ดขนมไข่นกกระทาบ่นะครับ ผมความแตกต่างอาจจะบ่เยอะนะครับ ผมอาจจะมีนิดนึงกับบ่เป็นหยังครับผมแค่บอกเป็นหลักการสำคัญสำคัญนะครับ ผมสิ่งที่สำคัญก็คือตอนเฮาเคลือบน้ำตาลแค่นั้นแหละครับแล้วก็มีการใส่ใส่พร้อมนะครับ ผมอ่ามาเบิ่งกันครับผม ครับผมหลังจากเฮาเอ่อส่วนผสมเฮามาวางไว้แล้วนะครับ ผมส่วนผสมมีหยังแน่นะครับ ผมอ้าวจัดไปครับผมไปน้อง อ่าครับผมอันดับแรกนะครับ ผมก็บ่ได้แตกต่างกันปานใดครับ ผมกับส่วนผสมอ่าขนมไข่นกกระทานะครับ ผม อ่าแค่ว่าพริกแพงไปสัก ชิ้นสองชิ้นนะครับ ผมอันดับแรกก็คือแป้งมันนะครับ ผมอ่าตาแมวแดงคือเก่านะครับ พี่น้องกะเทลงไปนะครับ ผมใส่เท่าใดนะครับ พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งไก่นะครับ นี่คือสูตรทำเห็ดขนมไข่นกกระทาสูตรเคลือบน้ำตาลทำเหมือนไก่หงส์นะครับ ตัวนี้ใส่สี่ร้อยกรัม นี่นะครับ ผมเห็นนี่ชัดๆนะครับ ผมสี่ร้อยกรัมนะครับ พี่น้องอ่ามาเบิ่งครับผมวิธีการเฮ็ดอ่าขนมไข่นกกระทาเคลือบน้ำตาลเฮ็ดแบบใดนะครับ ผม อ้าวหนึ่งนะครับผม แป้งมันนะครับสี่ร้อยกรัมนะครับ สองก็สิเป็นน้ำตาลนะครับ ผมเช่นเดิมนะครับ ผมเป็นน้ำตาลน้ำตาลคือน้ำตาลทรายขาวนะครับ เดี๋ยวให้พี่หญิงเพิ่นตัดนะครับ นี่ครับเพราะเพราะว่าพวกผมนี่เฮ็ดขนมซุมื้อนะครับ ผมเฮ็ดออกขายตลาดซุมื้อนะครับ ก็เลยอ่ามีสูตรนั่นสูตรนี้หลายอย่างนะครับอยากจะมาแนะนำให้พี่น้องเขาเบิ่งเอานะครับ ผมตัวนี้ก็สี่ร้อยกรัมเหมือนกันนะครับ พี่น้องน้ำตาลนะครับ ผมน้ำตาลทรายขาวนะครับ ผมละเอียดสักหน่อย นี่นะครับ โอเคนะครับ ผม นี่สี่ร้อยกรัมนะครับ ผมเฮ็ดให้เบิ่งชัดๆนะครับ พี่น้องบ่ได้ตัวบ่ได้โกหกกันนะครับให้พี่น้องเฮา
อันนี้ก็สิ นี่เนาะ
มีรายได้นะครับ
อันนี้ก็เทใส่
ครับผมนี่ก็เทเอาน้ำตาลเทใส่เลยครับ
แยกให้เบิ่งซื่อๆนะ
ครับผมแยกให้เบิ่งเฉยๆนะครับ ผมเอาน้ำตาลเทใส่แป้งมันเลยครับ ผม อ่ารวมกันเลยนะครับ ผมสองอย่างแล้วครับ ผมส่วนผสมสองอย่างเลยเด้อนะครับ ผมสองอย่างแล้วนะครับ อ่าคือแป้งมันกับน้ำตาลอย่างละสี่ร้อยกรัมนะครับ ผม อ่าส่วนผสมที่สามก็คือเกลือนะครับ ผมเกลือเนี่ยแต่เป็นเกลือไอ้สินเท่าบ่ได้นะครับ มันเวลามัน เอาไปใส่มันมันบ่ค่อยละเอียดปานใดแล้วก็มันละลายช้านะครับเราใส่เกลือไอโอดีนนะครับ หนึ่งช้อนชานะครับลงไปเลยครับวางไว้เลยครับผม อ่าครับผมที่เหลือก็คือนะครับผมนี่ไงครับ ผงฟูครับผมผงฟูก็คือกันครับ หนึ่งช้อนชาเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็คือนะครับผงนัวครับผมผงชูรสเฮาครับผมหนึ่งช้อนชาคือกัน นะครับผม ครับผมส่วนที่แปลกๆหน่อยนึงก็คือนะครับผมเป็นหยังนะครับผมนี่นะครับผมนี่คือแป้งสาลี่นะครับผมต้องใส่แป้งสาลี่นะครับพี่น้องเพราะว่าหยังเวลาเราไปเคลือบน้ำตาลนะครับผมไข่นกกระทาส่วนมากมันสิบ่ค่อยแข็งนะครับเราเพิ่มแป้งสาลี่ให้หนามันแข็งจักหน่อยเพื่อเวลาเราไปเคลือบนะครับมันจะได้บ่มีปัญหานะครับผมใส่เท่าไหร่ครับ นี่ครับผมหนึ่งช้อนชาคือเก่านะครับผมก็ใส่ไปเลยครับ นี่ครับ หนึ่งช้อนชานะครับใส่ลงไปเลยครับน้องอ่าตอนนี้ก็ได้แล้วครับสูตรตามสูตรส่วนได้เรียบร้อยห่อกับไปห่อไว้ นะครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการผสมนะครับผมจะผสมใส่มันเหลืองนี่แหละ อ่ามันไอ้แครอทเฮานะครับเดี๋ยวมาเบิ่งการผสมกันเอาครับผมติดตามครับ ครับผม หลังจากที่เฮาผสมแล้วนะครับผมทีนี้ก็ ผสมแป้งตัวนี้เรียบร้อยแล้วทีนี้เฮาก็มาผสมกับมันนะครับผมซึ่งเป็นมันแครอทนะครับผมเฮาก็หนึ่งกิโลต่อสัดส่วนของ อ่าส่วนผสมไข่นกกระทานะครับผม เอา เอามาผสมกันเลยครับ เขย่าจากถุงนี่แหละครับผมนี่ โอเคครับ แค่นี้แหละครับเอาลงเลย ครับผม ตอนนี้นวดได้ประมาณนี้แล้วนะครับเป็นก้อนแล้วนะครับ เอากะเนยครับผม หนึ่งช้อนโต๊ะเลยครับ ขาดเนยบ่ได้นะครับผมสูตรนี้นะครับจะได้หอม นวดเหมือนเดิมครับ โอเคครับผมแค่นี้นะครับเดี๋ยวพักไว้ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ครับผมหลังจากที่เฮาหมักแป้งไว้แล้วนะครับผมครึ่งชั่วโมงนะครับผมที่นี่เฮาสิมาปั้นนะครับผมปั้นเนี่ยคือใส่ใส่ถั่วนะครับผมใส่ถั่วนี่เฮาเฮาจะไปรอเรียบร้อยนะครับผมคือคือรอแล้วครับอัดตู้เย็นไว้นะครับผมให้มันแข็ง นะครับผมอ่าใส่มันจังสิบ่เปื่อยออกนะครับผมนี่เฮาก็จับมาโยมปุ๊บนะครับผมนี่คือสูตรการเฮ็ดขนมไข่นกกระทาเคลือบน้ำตาลใส่ไส้ถั่วนะครับผมอ้าวนะครับผมมื้อนี้สิเฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิ่งนะครับผมจักสิบกว่าก้อนนะครับผมเพราะว่าผมก็เฮ็ดของออกตลาดคือกันนะครับผมอาจจะช้านะครับเพราะว่าผมเฮ็ดจบในคลิปเดียวนะครับผมทั้งผสมนะครับผมทั้งนวดทั้งทอดทั้งเคลือบนะครับผมคืออาจจะช้าแน่นะครับผมเดี๋ยวรอไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็นั่งรอไปนะครับ ครับผมเฮาก็รอไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับใส่ถั่วนะครับพี่น้องใส่นี่ส่วนผสมของเฮาก็ ก็ใส่น้ำตาลใส่พริกไทยนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับผมใส่บางคนก็มักแบบเป็นใส่เค็มบางคนก็มักเป็นหวานนะครับแล้วแต่ใส่นะครับแต่ว่าถั่วนี่เฮาต้องตำให้มันละเอียดนะครับพี่น้องตำแล้วเฮาก็เอาไปแช่ อ่าใส่ตู้เย็นไว้นะครับพี่น้องมันสิได้ อ่าแข็งแน่นะครับผมใส่มันแต่ว่าเวลาทอดก็กินได้นะครับปกติบ่มีปัญหานะครับนี่คือสูตรนะครับผมก็คือหมายถึงว่าใส่นะครับผมถั่วเหลืองนะครับผมเฮารอเป็นก้อนๆแล้วเฮาก็ไปอัดแช่ตู้เย็นไว้นะครับ ส่วนมากก็จะจังบ่เสียพร้อมนะครับผมมักใส่เค็มก็เฮ็ดเป็นใส่เค็มนะครับมักเป็นใส่หวานก็เฮ็ดเป็นใส่หวานได้ นะครับผมบ่ได้ยากนะครับ อ่ามื้อนี้สิเฮ็ดแค่เป็นตัวอย่างให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง นะครับผมว่าวิธีการเฮ็ดการทอดการเคลือบจั่งใดนะครับเพราะว่ามื้อนี้เวลาบ่พอผมก็ต้องเฮ็ดออกตลาดคือกัน นะครับพี่น้องอ่าตอนนี้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับผมแปดก้อนนะครับ จะลองเบิ่งอีกนะครับผมจัก สิบกว่าก้อนนะครับพี่น้อง การรอนี่ก็บ่ยากนะครับแป้งก็อย่าไปเฮ็ดแฉะนะครับพี่น้องถ้าพี่น้องเฮ็ดแป้งแฉะนะครับมันสิรอบ่ได้นะครับ เฮาก็เอาตามคำนวณที่ผมบอกนะครับผมถ้าสมมุติว่ามันเฮามันแข็งเฮาก็ไปอ่าใส่พัดลมจักหน่อยหน่อยนึงนะครับผมหรือวิธีแก้ปัญหาง่ายๆนะครับผมถ้าสมมุติว่าแป้งเฮามันแฉะแห้งให้พี่น้องโรยแป้งนะครับผม ฟังดีๆนะครับผมให้พี่น้องนะครับผมใส่แป้งนะครับผมแป้ง อ่านี่นะครับส่วนผสมของไข่นกกระทานะครับผมแป้งมันนะครับผมผสมลงไปอีกโรยเลยครับโรยนวดเลยให้ไอตัวแป้งครับมันแข็งนะครับนี่คือสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับวิธีการบางคนอาจจะคิดว่าโอ้มันเละแป้งมันเละแห้งเฮ็ดจังไดเนาะแก้ปัญหาจังไดครับผมก็คือโรยแป้งมันลงไปเลยนะครับผมบ่ผิดนะครับผมโรยก็บ่เป็นหยังดอกนะครับพี่น้องเอาตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วนะครับพี่น้องเอา เฮ็ดเป็นตัวอย่างนะครับผมเดี๋ยวจะไปเคลือบไปทอดเพราะว่าบรรยากาศมื้อนี้ก็ สิฟ้าวอยู่ครับผมเล็งเฮ็ดออกตลาดของเจ้าของคือกันเอาโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจังไดผมจะเอาไปทอดนะครับผมเดี๋ยวมาถ่ายตอนทอดอีกรอบนึงโอเคครับ ครับผมโอเคครับหลังจากที่เฮารอแล้วนะครับผมนี่นะครับผมนี่คือตัวอย่างนะครับผมสิบกว่าลูกนะครับผมสิมาทอด ให้พี่ให้น้องนะครับผมให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับผู้เฮ็ดขนมนะครับผมอ่าวิธีการเฮ็ดขนมไข่นกกระทานะครับผมใส่ถั่วนะครับอ่าเพื่อจะทำการเคลือบน้ำตาลเฮ็ดจังใดอ่ะครับผมเบิ่งวิธีการทอดการเตรียมไฟกับบ่ต้องเฮ็ดไฟแห้งนะครับผมเฮ็ดไฟปานกลางนะครับผมประมาณนี้นะครับ การเอาลงนะครับผมถ้าเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับผมผมจะเทลงเทเดียวแต่ถ้าสมมติว่าเฮ็ดเทละหลายนะครับผมเขาคอยเอาลงเทละลูกนะครับ จะดีที่สุดนะครับผมมันจะได้บ่ติดกันนะครับ นะครับ โอเคนะครับผมจะไฟอ่อนๆนะครับพี่น้องเฮ็ดไฟแห้งครับเดี๋ยวมันจะแตกความนะครับ อ่าแล้วก็พี่น้องก็ต้องมีไม้พายนะครับผมนี่คือไม้พายนะครับผมเพื่อจะให้ เคลียร์ห้องขนมออกจากกันนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเจ้าน้อยมันก็จะลอยตัวขึ้นนะครับผมของเขาเองนะครับ เดี๋ยวเขาก็ต้องคอยใส่ตะแกรงอีกรอบหนึ่งตะแกรงนี่เขาต้องใส่ตะแกรงเบานะครับผมเขาจะใส่ตะแกรงหนักบ่ได้นะครับผมถ้าตะแกรงหนักปุ๊บมันจะเฮ็ดไข่นกกระทาที่มีใส่ข้างในนี่แตกนะครับผม นี่ครับเขาปล่อยมันลอยตัวขึ้นนะครับก็ต้องไปเคลียร์อย่างมากมายแค่ว่าอย่าให้มันติดกันนะครับ เดี๋ยวรอสักพักครับ ครับผมตอนนี้ก็ ไข่นกกระทานะครับผมเฮาก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับหน่วยใหญ่ขึ้นแล้วนะครับพองแล้วนะครับผม ครับผมเฮาก็ตัวนี้บ่ต้องใส่ไฟแห้งนะครับผมเฮาทอดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องทอดไปเรื่อยๆนะครับผม อ่าทีนี้เราก็เปลี่ยนตะแกรงนะครับผมให้เป็นตะแกรงธรรมดานะครับผมบ่เป็นตะแกรงหนักนะครับผมเฮาก็หมุนไปเรื่อยครับ เฮ็ดไปเลยครับจนมันสุกนะครับผมจนขึ้นเลยนะครับผมอ่าครับผมเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ครับผมตอนนี้เฮาก็ ทอดมาเรื่อยๆนะครับผมก็สิได้ที่แล้วครับผมตอนนี้ก็ อ่าไข่นกกระทาเฮารู้สึกว่ามันหน่วยใหญ่ขึ้นแล้วนะครับผมเพราะว่ามันใหญ่ขึ้นนะครับผมเพราะว่าข้างในมันมีไส้นะครับผมมันสิ อ่าข้างในมันมีถั่วนะครับผมมันสิแลนนะครับถั่วมันสิแลนอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้เฮาก็ เริ่มมาสุกแล้วนะครับผมก็เอาออกเลยครับ ก็จะเอาไปเคลือบนะครับผม เฮาก็เอามาพักใส่ซึ่งเฮานี่นะครับ นี่ครับผมมันมีซึ่งนะครับผม มันก็จะร่องนะซึ่ง นี่ครับพี่น้องที่การเอาออกนะครับผม นี่ครับบ่ยากนะครับ สูตรของผมนะครับผมก็คือนะครับ เอาออกปุ๊บ นี่ครับผม นะครับผมเราพักไว้สักพักหนึ่งนะครับผมสวยป่ะครับพี่น้องงามบ่นะครับผมสิบก็ลูกนะครับผมจะเห็นเป็นตัวอย่างให้ นะครับผม นี่ครับผมบานในสิเคลือบนะครับผม ครับผมบานในวิธีการเคลือบนะครับผมเคลือบจังไดครับผมเขาก็ต้องมีไม้พายนะครับผมไม้พายคือกันนะครับไว้ถ้าคน นะครับผมหยอดน้ำลงนะครับผมกาวนะครับพี่น้อง ผู้ใดมักเอ่อ มันมันมันบ่บิดอยู่แล้วนะครับผมใส่หน่อยใส่หลายขึ้นอยู่ที่ว่าถ้าไฟมันแห้งมันก็ ไหม้เท่านั้นละครับผม ใส่น้ำหยอดเข้าไปนะครับผม เกลือนะครับผม หยอดเกลือลงนะครับ จากหนึ่งจากเครื่องช้อนชานะครับผม นี่คือ กะทินะครับผม ก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับผมตาลใส่หน่อยใส่ได้แหละแต่พี่น้องนะครับ อันนี้ว่าแม่นสูตรกะนะครับเพราะว่าเขาเบิ่งตามจำนวนของน้ำนะครับ จำนวนของน้ำ ครับผมเนี่ยมันก็เปิดแก๊สขึ้น ครับผมอ่าค่อยใส่หอมที่หลังนะครับผม ต้นหอมนะครับค่อยใส่ที่หลัง นะครับผมเขาก็คนนะครับ ครับผมหลังจากที่เฮาคนมาเรื่อยๆนะครับผมจนน้ำตาลมันได้ที่แล้วนะครับพี่น้อง นี่ครับเป็นสีขาวๆนะครับ พี่น้องก็เอาหอมใส่นะครับผม หอมใส่นะครับผมใส่หน่อยใส่หลายเลยแต่ผู้มักนะครับอันนี้ผมสูตรตายตัวนะครับเพราะว่าผมเฮ็ดได้หน่อยนะครับ นะครับกลิ่นหอมมันสิเริ่มมานะครับมันหอมตั้งแต่เฮาใส่กะทิแล้วนะครับพี่น้อง เฮาก็คนไปเรื่อยๆแหละครับผ่อนไฟลงหน่อยนึงนะครับ ให้น้ำตาลมันเป็นประมาณเหนียวๆจังหน่อยนะครับ ครับ นี่ครับผ่อนไฟลงเลยบัดนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็หมุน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  นี่ครับพี่น้องทำจะเป็นฝอยๆอย่างเงี้ยปุ๊บนี่ นี่ครับ นี่ครับได้แล้วนะครับ เอาค่ะเอาไข่นกกระทาลงเลยครับ เกือบเลยครับ แบบแลนเลยเนี่ยวิ่งเลยครับ นี่ครับยางงามเลยครับ ลงไปเรื่อยนะครับพี่น้องในวิธีการเคลือบนะครับผมเคลือบบ่ยากนะครับ ปรับไฟให้ได้นะครับพี่น้องอย่าลืมเรื่องไฟนะครับ เพราะว่ามันจะไหม้ก่อน นี่ครับนี่คือวิธีการเคลือบนะครับ แต่พอสำไรสำนึงปุ๊บปิดเลยครับผม นะครับผมน้ำตาลมาเริ่มจับตัวกันแล้วก็ ปล่อยเลยครับดับไฟเลยนะครับ นี่ครับนี่คือการเคลือบ อ่าขนมไข่นกกระทานะครับผมใส่ ถั่วเหลืองนะครับพี่น้องเป็นได้สวยปะครับ สวยงามนะครับพี่น้อง อ่าครับผมเรียบร้อยเอาครับเดี๋ยวเขาออกไปข้างนอกเอาไปโชว์กัน ครับผมตอนนี้ก็ทำการเคลือบเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องออกมาข้างนอกนะครับผมสูตรขนมไข่นกกระทาเคลือบน้ำตาลนะครับผมไส้ถั่วเหลืองนะครับผมโดย ใช้ส่วนผสมของขนมไข่นกกระทาเพิ่มแป้งสาลีนิดนึงนะครับผมหนึ่งช้อนชานะครับผม ใส่ มันแครอททำนะครับผม สุดสวยเลยครับงามแน่นะครับเดี๋ยวเขาจะฉีกเบื้องข้างในนะครับผมเขาจะฉีกเบื้องข้างในนะครับลักษณะมันจะเป็นแบบไหน นี่ครับผมกรอบนอกเลยครับผมพี่น้อง อ่าในนุ่มในนะครับในข้างในก็มีใส่นี่ครับผม เป็นยังไงครับพี่น้องนี่ครับ สวยนะครับผม โอเคนะครับพี่น้องเขาเห็นแล้วนะครับผมอ่าใส่ใส่ถั่วเหลืองเรียบร้อยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมเทคนิคดีๆนะครับผมวิธีการเฮ็ดขนมไข่นกกระทาเคลือบน้ำตาลนะครับพี่น้องผู้ใดลองเอาไปเฮ็ดกินลองเฮ็ดชมเบิ่งนะครับผมเฮ็ดกินเสาร์อาทิตย์ว่างหรือว่าเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับผม ถ้ามื้อนี้นะครับผมคลิปอ้ายวิทย์พี่หญิงนะครับดีมีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับพี่น้องนะครับจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่อ้ายวิทย์เฮ็ดลงไปครับพี่หญิงนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมคลิปนี้ต้องอำลาไปก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ